สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของก้อง สมเกียรติ จันทรา นักบิดชาวไทยที่กำลังจะกลายเป็นนักแข่งคนแรกจากประเทศไทย ที่ได้ลงแข่งในรายการ MotoGP สำหรับฤดูกาลหน้า กับทีม LCR Honda หลังจากที่เขาแข่งขันในรุ่น Moto2 มา 6 ฤดูกาล โดยมีผลงานที่ดีที่สุด คือการจบอันดับ 6 บนตารางคะแนนสะสมในปี 2023 ซึ่งถือเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของเขาในรุ่นกลาง และในปีหน้าก้องจะก้าวขึ้นสู่รุ่นพรีเมียร์คลาสแทนที่ทาคากิ นาคากามิ นักบิดชาวญี่ปุ่นที่อำลาทีมไป โดยก้องได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง cat.net ระหว่างการแข่งขันที่อินโดนีเซียว่า แน่นอนผมรู้สึกดีมากที่ได้ขึ้นไปขับใน MotoGP ผมมีความสุขมากๆ และครอบครัวของผมก็มีความสุขเช่นกัน แต่แน่นอนว่ามันจะยากขึ้นสำหรับผม เพราะใน 2-3 ปีที่ผ่านมา Honda ประสบปัญหากับการพัฒนาตัวรถ และบางทีในปีหน้า ผมอาจจะทำอะไรบางอย่างให้กับทีมได้บ้าง สำหรับเป้าหมายของผมในฤดูกาลหน้า คือการเก็บคะแนนให้ได้ก่อน และถ้าทำได้ก็อยากจะติดท็อป 10 หรืออาจจะน้อยกว่านั้น แต่ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด แม้มันจะไม่ง่าย เพราะมีนักแข่งระดับท็อปมากมาย และผมเข้าใจดีว่ามันจะยาก ซึ่งหลังจากก้อง สมเกียรติได้ลงทดสอบ RC213V เป็นครั้งแรก ในวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะจบการทดสอบด้วยอันดับรองสุดท้าย แต่เขาก็พอใจมากกับการทดสอบครั้งนี้ ซึ่งก้องก็เปิดใจว่า มันเป็นประสบการณ์ที่พิเศษมาก วันนี้ผมพยายามเรียนรู้ และปรับตัวให้เข้ากับตัวรถ รวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารกับทีม ซึ่งในระหว่างการทดสอบวันนี้ ผมได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หลายอย่างที่จำเป็นสำหรับการแข่งขัน และจะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นในการทดสอบครั้งต่อไป สำหรับการทดสอบครั้งต่อไปจะจัดขึ้นในวันที่ 31 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ และวันที่ 5-7 กุมภาพันธ์ 2025 ที่สนามเซปัง ประเทศมาเลเซีย และการทดสอบสุดท้ายก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่ จะจัดขึ้นในวันที่ 12-13 กุมภาพันธ์ ที่สนามช้าง จังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทย สำหรับแฟนๆชาวไทยก็ต้องมาติดตามกันว่าในปีแรกของก้อง สมเกียรติ เขาจะทำผลงานได้ตามเป้าหมายที่เจ้าตัวตั้งไว้หรือไม่ และทั้งหมดก็คือเนื้อหาข่าวสารที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ